เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดสมาชิกของคนในกลุ่ม Facebook กันเนาะอาจจะขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มันทำตามกันได้แต่เป็นง่ายกันได้เลยเนาะ แล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมเวลาได้กดมาที่ Google กันนะครับผมแล้วแพ้ไปพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปใช้นะครับว่า hmdara.com แบบนี้นะครับผม อ่ะแล้วเมื่อได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราก็จะได้เข้ามาในเว็บไซต์ของผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็พอใครที่ได้เข้ามาในเว็บไซต์กันแล้วแล้วไม่มีสมาชิกนะครับผมก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้ก็ไปได้เนาะ แล้วพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีให้เราได้กรอกชื่อกรอกมีรหัสผ่านอะไรแบบนี้เนาะก็จะมาที่ตรงอะไรไปเพื่อเป็นการยืนยันนะครับผมแล้วก็กดสมัครไปเป็นการง่ายๆครับเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยกันได้ง่ายเลยหรือว่าสำหรับใครที่เป็นสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยครับผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานไปเลยเนาะ แล้วก็เมื่อเราได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วเดี๋ยวหน้าต่างในเว็บไซต์ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการทำได้แล้วหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงต่างๆที่อยู่ในส่วนข้างบนตรงนี้นะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาทำการในส่วนต่างๆตรงนี้กันได้เนาะหรือใครนะผมที่เป็นมียอดเงินในส่วนของด้านนี้และอยากที่จะทำการเติมเงินเพื่อมาใช้งานก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าเติมเงิน ก็กดเข้าไปนะผมที่คำว่าเติมเงิน แล้วก็เพียงก็จะกดเข้ามาผมได้คำว่าเติมเงินเนาะหน้าต่างของการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยนะผมเผื่อใครที่จะเติมช่องทางอื่นนอกจากสแกน QR Code แล้วผมก็ลองกดดูกันได้ผมเขาจะมี2ช่องทางในการเติมเงินไปแบบนี้เนาะจะเป็นคริปโตเคอเรนซีและ Profit Money ผมมี2ช่องทางกับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้เนาะเผื่อใครสะดวกอะไรยังไงผมสามช่องทางนี้ก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็เติมเงินไปได้เลยอ่ะหรือสำหรับใครนะที่ตรงนี้แล้วผมจะได้เติมเงินไปได้แล้วนะมียอดเงินจะอยู่แล้วในส่วนตัวเว็บไซต์นะครับผมอ่ะเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดกลับมาแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมทีนี้ก็มาเลือกหมวดหมู่บริการเรื่องการทำการได้เลยนะผมเรากดนั่งไปได้เลยผมที่หมวดหมู่ อ่ะแล้วก็พอได้กดกลับมาเรื่องแล้วที่หมวดหมู่นะผมหมวดหมู่เขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมไม่เราสามารถที่จะเข้ามานะครับเลือกหมวดหมู่เนาะเมื่อกี้ได้เป็นการเพิ่มนะผมในส่วนของคนเข้ากลุ่ม Facebook เนาะก็เลื่อนหาดูเนาะ เพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับผมก็อยู่ตัวนี้เราได้กดกันไป อ่ะเลือกกันไม่ได้ที่หมวดหมู่นี้ทีนี้ก็เลือกบริการผมจะเลือกเป็นบริการแรกนี้แล้วผมก็เราได้กดไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอเราได้เลือกกันแล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็ให้ได้กดกลับมานะผมที่กลุ่ม Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์ของกลุ่ม Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์มาได้แบบนี้แล้วทีนี้ก็เราได้ใส่จำนวนของที่เราต้องการจะทำการเพิ่มไปได้เลยเนาะผมใส่ไปสัก100ครับผมอ่ะแล้วพอได้เสร็จทางนี้ก็ดำเนินได้แบบนี้ทีนี้ก็เราได้กดสั่งซื้อไปได้เลยแล้วผมเรากดสั่งซื้อกันไปเนาะ แล้วพอได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วระบบการสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูได้เป็นแบบนี้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์สถานะว่าเป็นยังไงหลังจากการได้สั่งซื้อกันไป ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้กันได้ของประวัติการสั่งซื้อที่ก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อที่หน้าต่างตรงนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูในออเดอร์หรือว่าจะเข้ามาดูแจ้งยอดออเดอร์สถานะอะไรกันได้แบบนี้เลยนะผมสำหรับหน้าต่างตรงนี้เนาะหากว่ามีใครเกิดสนใจอยากจะดูรายการอะไรยังไงเดี๋ยวว่าอยากที่จะเข้ามาดูหมวดหมู่อะไรกันมาแต่การได้สั่งซื้อกันไปก็เข้ามาดูกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาดูหรือเข้ามาทำการต่างๆทำไปแล้ว เกิดสนใจที่อยากจะดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรอื่นการเสริมเพิ่มเติมในตัวของเว็บไซต์ ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้กันได้เลยครับบริการทั้งหมดแค่ได้กดเข้ามากันที่บริการทั้งหมดในส่วนหน้าต่างตรงนี้เขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เลยแล้วผมไม่กลับเราสามารถที่จะเข้ามาเนาะเพื่อทำการเลือกดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรกันได้มันเยอะแยะมากมายไปแบบนี้เลยเนาะหน้าต่างที่ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างที่เขารวบรวมหมวดหมู่บริการอะไรทั้งหมดไว้ให้กับเว็บไซต์ให้เราได้ดูกันได้เปิดไม้งานกันได้อยู่แล้วเนาะใครที่เกิดสนใจอะไรยังไงก็เข้ามากันได้เลยอ่ะหรือใครในหน้าที่นี้ที่ได้มาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำการต่างๆไปในตัวเว็บไซต์ เกิดมีปัญหานะขัดข้องหรือว่ายังไงในตัวของเว็บไซต์แล้วผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าตัว อยากที่จะแจ้งปัญหาหรือว่าอยากที่จะสอบถามปัญหากับแอดมินดูว่ายังไงผมก็เพียงจะเข้ามาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ไปพิมพ์หัวข้อเพื่อความและสองอย่างนี้กันไปผมก็ได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้เนาะ แล้วก็ส่งตัวครับนะผมเป็นอันนี้ง่ายๆและเป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ หรือว่าในตรงที่นี้สำหรับใครผมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำการอะไรกันไปแล้วเนาะนะผมแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเลยแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือแต่ถ้ามาใช้งานไปซะตามกันดู ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้มีคำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแค่ได้กดเข้ามากันเลยที่ในการแนะนำเพื่อนของที่หน้าต่างตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นการแนะนำเพื่อนแบบง่ายๆกันได้เนาะแค่กดเข้ามากันที่ตรงนี้นะหมู่แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์ที่เราส่งกันไปผมเป็นนี้ง่ายและเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ สำหรับใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำก็มาที่ตรงนี้กันได้เลย หรือว่าใครในส่วนที่ตรงนี้แล้วผมได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการต่างๆแล้วเนาะและอยากที่จะดูยอดเราก็ลองกลับมาดูกันได้ผมที่ยอดเนาะ สมาชิกของผม Facebook นะผมอยู่ที่9แต่เราลองหน้าจอกันดูเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการต่อซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดสมาชิกของในกลุ่ม Facebook เราเขาได้เพิ่มขึ้นมากับเทียบว่าแบบนี้แล้วเนาะจากของเดิมมันอยู่ที่9แล้วผมรีหน้าจอไปเมื่อกี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น30เนาะเขาเพิ่มขึ้นมาให้กับผมทันทีเป็นแบบนี้เลยเนาะถ้าใครที่สนใจผมไม่อยากจะเข้ามาทำการหรือจะเข้านำตามก็สามารถที่จะเข้ามาทำการกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาทำการกันแล้วแล้วผมยอดอาจจะยังไม่ขึ้นทันทีก็ต้องทำการรอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะเพราะบางทีผมในบางออเดอร์เขาก็มีเวลาเฉลี่ยในการทำการเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทันทีก็ดีไปเนาะหรือถ้ายังไม่ขึ้นทันทีก็ให้รอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนถ้าหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วไม่ขึ้นทันทีเลยแล้วเราไม่มียอดขึ้นเลยหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนของตัวที่ผมได้สอนเราไปได้ของหน้าตาของตัวเนาะ แล้วก็ในคลิปลงในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยผมหากว่ามันพูดแล้วผิดไปโดยทำพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือถ้าใครที่ดูกันไปเลยไม่ได้เกี่ยวกับพลาดอะไรแล้วดูคลิปจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ขอบคุณนะครับ